สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอแนะนำนะครับสำหรับการใช้งาน VPN ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่โดยสำนักดิจิทัลเพื่อการศึกษา นะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ ปกติการ VPN เนี่ยนะครับก็คือเมื่อเสมือนเราอยู่อินเทอร์เน็ตอยู่ข้างนอกนะครับนอกมอเลยต่างๆ เราต้องการมาใช้ทรัพยากรภายในของมออะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมให้ดูนะครับ ผมเช็ค IP เครื่องของผมตอนนี้นะครับของผมเป็น Advanced Info Service Public นะครับหรือว่า AS นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมใช้ของ AS อยู่นะครับ ฉะนั้นผมต้องการจะเข้าไปใช้ทรัพยากรของในมอนะครับ เราเลยต้องการทำการสร้าง VPN ขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ชื่อว่า vpn.cmru.ac.th หน้าตาเป็นประมาณนี้ นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำการนะครับ เจอ เมนูอยู่ 3 อันคือดาวน์โหลดไฟล์ที่ 2 คือดาวน์โหลดตัวติดตั้งสำหรับ 64 บิต อันที่ 3 ก็คือดาวน์โหลดตัวติดตั้ง 32 บิตนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดาวน์โหลดคือ 1 ตัวดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เป็นตัว config เป็นตัวตั้งค่าของมันนะครับ เราไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็อย่างเครื่องผมเนี่ยเป็น Windows 64 บิต ผมก็ดาวน์โหลดที่เป็น Windows 64 บิตมานะครับ เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็ทำการนะครับ ติดตั้ง นะครับ ติดตั้งตัว Open VPN นะครับ ด้วยวิธีปกติก็คือ next ไปนะครับ accept ไป next ไป install ไปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็ติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จก็ finish นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะเจอคือหน้าตาของโปรแกรมเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีคำแนะนำต่างๆ ว่าต้องทำยังไง 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจอตรงนี้เป็น license agreement ของเขานะครับ กด agree ไปนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคไป หน้าตาของเราจะเจอประมาณนี้ครับ จะเจอประมาณนี้คือเราจะต้องใส่ค่า URL อะไรต่างๆลงไป แต่ในที่นี้เนี่ยเราดาวน์โหลดมาแล้วในไฟล์แรกนะครับ ให้เลือกไปที่ไฟล์ครับ และเลือกไปที่ browse ครับ แล้วหาคำว่า cmru.ovpn แล้วกด open ครับ มันจะตั้งค่าต่างๆ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใส่คือแค่ตรง username username ก็คือเป็น username password เดียวกับที่เราใช้ Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งอย่างผมเป็นรหัสบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วผมกด connect ครับ แล้วมันก็จะถาม password ครับผมใส่ password ไป โอเค เสร็จแล้วกดโอเคไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ ตัวโปรแกรมมันก็จะขึ้นคำว่า connected นะครับ เราเช็คได้ไงว่าเราสามารถอยู่ในมอได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็เช็คไปที่เช็ค IP เหมือนเดิมครับ แล้วผมกด refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ใช้ที่เป็นของ AS ตอนนี้เนี่ย ของเราจะกลับมาที่เชียงใหม่ราชภัฏ University เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือเราสามารถใช้งานตัวที่เป็น VPN เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเลิกใช้งานครับ ก็กดปิดนะครับ ตรง connected เนี่ยนะครับ กดปิดไปครับ แล้วก็กด confirm ไปมันก็ขึ้นแบบนี้ครับ วันหลังเรากลับมาใช้งานก็คือแค่เปิดนะครับ มันก็จะไม่ถามเรื่องของ username password อะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ